สวัสดีครับฝากกับฝากเล่นค่ะ
หนูจะไปไหน ไปเดินเล่น
เล่นเดินเล่นครับ
เออ ไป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 เอาจักรยานไป สวัสดีไปไปไป
จักรยาน อันนี้จักรยาน
เอามาเร็วๆ ไป <laughs> คนอยากพาอันไปย่างเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ มาทางนี้ ขี่จักรยานไปย่างเล่นค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ ใส่ขาสั่นแขนสั่นได้ค่ะ มีแฮงคิงค่ะค่ะ พี่น้องเอ้ย อยู่ต่างประเทศ <laughs> นี่ละค่ะหมองอยู่หมองเซา ใกล้ๆทางย่างเล่นค่ะ เลิกเงินโรงเรียนมาหนองไผ่บ่ทันได้เลิกเรียนค่ะหนองไผ่เลิกเรียนสี่โมงค่ะ พาไปย่างเล่นจักหน่อยแล้วก็สิเข้าครัวมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ค่ะลูกค่ะเต้าค่ะเดี๋ยวเรากินแลงค่ะ นี่ค่ะป้าผักบุ้งนี่มันใกล้ๆบ้านแก่เพิ่นดอกค่ะนี่มันสิหกจังซี่ล่ะค่ะนี่ หกขึ้นเป็นพืชไปเลยเพิ่นสิขี้คร้านถางออกนะจ้ะ นั่นเบิ่งพุ่น เป็นพืชไปเบิด พุ่นคันถืกฝนน่ะ เขียวขจี พุ่นป่า ต้นไม้ก็ขึ้น เดี๋ยวมื้อหลังให้อั่นบักทันฝรั่งบักเบลาเบเล่เนาะค่ะภาษาเยอรมันอันให้บักทันฝรั่งขึ้นเดี๋ยวสิพาไปเก็บค่ะตอนนี้มันหน่วยน้อยๆอยู่ค่ะบ่ทันเข้าแกนเข้าเม็ดค่ะมันสิออกขมๆแต่ว่าคันเข้าแกนเข้าเม็ดแล้วนี่มันสิ เปรี้ยวค่ะ มันจะเปรี้ยวกินกับแจ่วกับหยังเอามาดองนี่ค่ะนี่ต้นมันนี่
Ein Bella Bella.
แต่ว่าบ่ทันเป็นหน่วยแก่ค่ะนี่บ่ทันเข้าเม็ดปานใดค่ะ ไปลูกไป ทางยางเล่นหม้องใกล้บ้านน่ะ
Mama, können wir Spielplatz?
ไม่ไปหรอกลูกเดี๋ยวฝนตก ไปเลย คุณล่ะค่ะป้าหยาอู้ถือฝน ถือฝนพุ่นล่ะ เขียวเหงา พุ่น ป้าด เดี๋ยวทางอันอำเภอเพิ่นก็สิกัน เอารถมาตัดนี่แปลนออกเบิดละค่ะนี่ให้มันยาวกว่านี้เดี๋ยวเพิ่นก็มาตัดออก มันสิอั่นบังทางจักรยานเนาะจ้ะ โอ้ยมีแฮงคิงค่ะค่ะ แดดออกมาทางนี้ สมัยตะกี้น้องไปก็เจเด่นหน่อยๆก็พามาย่างเล่นน้ำมูนี่ล่ะค่ะเลี้ยงลูกก็ได้ต่างประเทศ ซุมื้อนี่แน่นน้องไผ่ไงแล้วนะก็ไปเองไปโรงเรียนเอง กลับมานั่งกับเมื่อยอยากพักผ่อน เหลือแต่คนหน่อยนี่แหละค่ะนี่ คนหน่อยนี่อยากออกอยากเล่น อยากย่างอยากขี่จักรยาน สมัยตะกี้เพิ่นน้อยๆกับเอื้อยเพิ่นไล่ๆกันพาออกมาย่างเล่นแต่น้องไผ่ เจ็ดแปดขวบ เก้าขวบ สู่มื้อนี้นางเป็นสาวแล้วนางแม่ชวนไปย่างไปเล่นนางบ่ค่อยอยากไปนางคร้าน เริ่มเป็นสาววัยรุ่นแล้วค่ะ อากาศดี ดี ไป จักรยานคู่ใจ จักรยานสีส้ม ไป ไปนู่นไปฝั่งนู้นไปดูดอกไม้ ทางมอเตอร์เวย์ค่ะ <coughs> โอ้โทษทีค่ะ โทษทีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นนั้น <coughs> ต้นทั่วอหย่างก็อัน แอนุสแม่อหย่างก็เขาเอิ้น บอกผิด <coughs> คุณค่ะต้นสะเดา โอ้ยบ่ได้มาย่างอาทิตย์หนึ่ง หญ้าขึ้นเขียวคักแน่ โอ้ยไปตัดตัดให้งัวให้หยังเนาะอยู่บ้านเฮาแม่เนาะโอ้ย จะเป็นหญ้างามคักซะพุ่น <coughs> ไป ช่วงนี้ทุกคนแพ้เกสรดอกไม้กับแพ้ตะไนได้เมื่อคืนกับแพ้คือกันค่ะ ดังอันดังตันกินยาก็จักสิเซาหรือบ่เซาหู ฟอซิกฟ้าหลาด ยาหมออยู่นี่ก็ได้ <coughs> ป๊าดจะอ่อนหญ้า ค่อยเป็นอยู่บ้านเฮานี่งัวอ้วนเลยเด้อค่ะนี่ จะเป็นงามค่ะคุณ หญ้ากับพ่อหญ้า อู้ยคันเป็นอยู่บ้านเฮานี่ตัดถึงงัวนี่งัวอ้วนเลยเด้นี่สบายเลยเด้นี่คนเพิ่นเลี้ยงงัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่ต่างประเทศบ่มี คนเอาซอยกลับมาจากโรงเรียนมันว่าอั่น มันบ่ได้นอนเว้นคือสมัยนั้น นางน้อยๆเด้จ้ะ พาออกไปย่างเล่นมื้อนี้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพราะว่าอั่น เบิ่งอั่น กรมอุตุเขาบอกว่า สิมีอั่นฝนตก ฝนตก พายุเข้า มื้อนี้มื้ออื่น ไปลูกไป ก่อนสิตก ออกมาย่างรับ อากาศบริสุทธิ์กันนะ ค่อยๆสิเข้าครัว ไปเฮ็ดแลงเฮ็ดงายเนาะค่ะ อยู่ซี่ล่ะค่ะโอ้ยคันไปอยู่บ้านเฮาเลี้ยงลูกยากๆนี่ก็ไปหาซื้อกินมาแล้วก็แล้วเนาะ ซื้อร้านค้าเข้าถุงแกงถุงแล้วก็แล้ว ต่างประเทศก็ยังได้ไปงมเห็ดงมนั่นอยู่ค่ะ ดอกไม้ที่นี่งามงามเด้อพี่น้อง เจเดน มาม่าจะเอาดอกไม้นี้ก่อนมันสวย ดอกสีม่วง ไปเดินไปดูเมลาเบเล่สิ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศเลี้ยงลูกไงเนี่ยโอ้ย จะเป็นสำบายหัวน้ำเพิ่นซะค่ะ สิมีเวลาเป็นของเจ้าของตัวนั่น มีเวลาส่วนตัวเป็นของเจ้าของเลี้ยงลูกไงเดียว ลูกบ่ทันใหญ่ก็บ่ทันสำบายดอกค่ะพี่น้องเลี้ยงจังซี่ล่ะค่ะพาย่างเล่นพาออกไปเล่น ให้ม่มค่ำไปมื้อนึงไป มื้ออื่นเช้าก็เตรียมตัวไปโรงเรียนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าลูกท่าเต้า ท่าผัว อู้ยจะมันเย็นมีแฮงดีเนาะ พุ่นเจเดน ปั่นจักรยานเล่น เด็กน้อยมันบ่ได้หอบเสื้อกันหนอกกันหนาวก็สิมีแฮงคิงมันคือเฮานี่ล่ะค่ะ ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อ ทีเชิ้ตสำบาย เข้าหน้าหนาวก็จักอีหยังมายุมาหยะ โอ้ยบรรยากาศ <coughs> ย่างเล่นไปนำค่ะ พุ่น บักทันฝรั่ง เดี๋ยวให้มันเข้าแกนเราสิเก็บไปดองให้เบิ่งเด้อค่ะวิธีการดองเก็บไปกินได้นานยาวถึง หน้าหนาวเลย ไปนู่นไปนู่นไปดูก่อนมาม่าจะไปดูเออเบลาไปเลยก่อน <coughs> เดี๋ยวก่อนคันมันหน่วยยังไงเราสิพามาเก็บถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้ะ เก็บกินเก็บอัน ดองสุปีแล้วจ้ะปีที่แล้วก็น้องไผ่ก็ได้แล้วย้อนอันหมักทันฝรั่งนี่ล่ะค่ะยามคืออยากสมมา แม่ดองไว้ ก็ไปเปิดกิน เลิกเรียนมาก็ส่วง หุ่นสะเดาค่ะ บู๊ยสะเดาฝรั่งหุ่นมีแต่ยอดงามหุ่น สิเริ่มแก่หมดแล้วค่ะ สยอดสะเดาฝรั่งนี่ เอาไปแกงแทนขี้เหล็กก็ได้เลยค่ะ
Jimmy, jetzt da.
อย่านี่ นี่ไง นี่ไง นี่ค่ะ บักทันฝรั่งนี่มันบ่ทันได้เข้าแกน อุ้ยต้นนี้มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดตัวนี้ เอาจับดูสิ อยู่ใส่กับมีค่ะ เต็มอยู่นี่ค่ะ อันนี้ หมากอันนี้นี่จับตรงนี้ เดี๋ยวมาม่าจะถ่ายให้ดู นี่ สม ป๊าดพี่ค่ะ อืมอันนี้เขาแกนแล้ว อืม อ้ายสม น้องไผ่มากมักกินพี่น้องเอ้ย ไปใส่ย้ำเนี่ย
Man kann ich eins essen?
เปรี้ยว เป็นไง เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
นี่ค่ะ เดี๋ยวมือหลังสิมะ เอ่อ เฮ็ดคลิปเก็บ เก็บบักทันสมฝรั่งเนาะค่ะ เก็บไปไว้ถ้าดอง บ่ได้ห่อแก้วมันเนาะแก้วอยู่บ้านมื้อนั้นไปสนามเด็กเล่นกับพากันบ่ อั่น แล้วย้อนอันนี้ล่ะค่ะนี่ ย้อนอันบักทันฝรั่งนี่ล่ะค่ะ อืม อันนี้เข้าแกนแล้วค่ะ อันนี้เข้าแกนแล้ว หนูอยากกินในมันนะ เอาเม็ดมันออก เออ น้องไผ่มากมาก มื้อนั้นก็เก็บมานั่งก็กินกับแจ่ว ใส่น้ำปลา มามา ขี่มาอีกไปดูต้นนั้น เต็มอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนที่พามาเก็บนี่สิบ่มาเอาทางนี่สิไปเอาต้นทางพุ่นค่ะ เพราะว่ามันต่ำมันเก็บง่ายเนาะค่ะ อันนี้เราบอกสมในต่างแดนนั่นยามช่วงสิเข้าซัมเมอร์พี่น้องแล้วย้อน เก็บไปดองนี่โอ้ยคักขนาดค่ะ นี่แม่นเบิด หลายค่ะคุณอันต้นนี่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดตัวนี้
Mama, komm schon, komm, Bella, Bella.
อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สิย่างกลับเมื่อบ้านก่อนค่ะ
Mama, komm schon, wir suchen noch mehr Bella, Bella.
อืมเอาหนึ่งสองสามบ๊ายบายก่อนครับ
Bye bye.
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมติดตามช่องพี่ไผ่กับน้องเจเดนนะครับ
ขอบคุณครับ Click the like button.
เออ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ
ครับ Bye bye.
<laughs> คุณมาเรียน Tschüss ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่เขามารับชม กดไลค์กด Subscribe ให้น้ำค่ะ มักก็กดไลค์ให้น้ำเนี่ยด้วยค่ะกับเอ่อกด
ไปเลย
Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หยังมักก็ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องพูดคุยกันไปค่ะ อีสานในต่างแดนสวัสดีครับ
ครับ
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สิไปเขาครัวกันค่ะบัดนี้พี่น้อง